ดอกกันใช้เรื่องยังงัดไม่ให้จะงัด ที่แก่ๆมันงัดต้อง
อัน
เขา ก็ไปสรรหาเอา มันบ่เขาบ่กลับเลยดิมันเขากลับแก่เลย มันคือหนังอยู่ นี่คือกันครับลงมาถือดอกมัน เกียร์คือบักเบียกลงหมดเลย ใส่กระเบื้อง
ใช่หมดอีฟูทั้งหลาย
ยังไปแม่
ปกติมันก็เนี่ย
มีทั้งหลังทั้งหน้าก็มีหรอก เดี๋ยว
<laughs>
รถมาให้
โอ้ย ตกลงตัวลงมาคือกันมันแต่มันก็บ่ได้มัน ฉีดยามันก็
ต้องไปบายไปใส่ของ
เลี้ยงว่าล่ะ มันโจไปได้เลี้ยงว่าล่ะ
เดี๋ยวว่าเปลี่ยนหลักปูน
ว่าเลี้ยงก็หมูเลย
มันเดี๋ยวว่าเปลี่ยนข้างบ่หู
เดี๋ยวเราก็
งานมันบ่พอทั้งนั้น เดี๋ยวทั้งไหนมันจะได้พอคืน
เอาหัวเจ้าหูลงไปยังไง
เออมักปันหยัง มักปันหยัง มักปันหยัง มักปันหยังวะยิ้ม ยิ้ม บ่มันนอกเขียวจักเขียวเลย ยิ้มบ่มีเขียวเลย
มันมาเป็นตามเป็นตาวาง เอาเขาเพียงเอาไว้ก็มูตัว ที่
เอ้า ผมอยากไปใจบ่ผมจะไปเบิ่งลิงบ่
เอา
เกิดเป็นน้ำที่สูง
ที่ก่อนก็ตั้มหาก่อนที่ที่สูงว่ะ
ฮะ พูนคันนี่คุณ
มาหาก่อนก็ไม่ได้ระดับของมัน
จริงสิขันซี่ก่อนบ่ได้บ่พ่อ
ที่ก่อนมันต่ำ
ที่ก่อนก็ซ้ำนี่แล้วล่ะ
เนี่ยมันกระเทิน
ซ้ำพอทุนพ่อไว้
บ่ก็เวลาเขายืนมันก็สิบ่พอดีบ่ซั่นนี่ ความหมายข่อย หน้าต่างมันขึ้นไปสูงฮอดส่ำใด
ตั้งทางนี้ปกเครื่องก่อน มานี่ก็ประมาณ3ก้อน
ถ้าว่ามันจังไดเนาะ มันสูงไปบ่
แล้วแต่ช่าง
เอ้ามันก็ซ้ำกับอันนั้นบ่แม่นบ่ ซ้ำกับอัน
มันก็ต้องไปตีไประดับนั่นตัวนั้นคือเก่า
ซ้ำกับ เออแล้วแต่ช่างค่ะ
มันตีไประดับนั่นเห็นมั้งก็จะมาน้ำกันเห็นมาซุ่ม
อ่ะ อุ้มไว้ก่อน อุ้มไว้ก่อนอุ้มไว้ก่อนค่ะ
ตัวนี้มันอีกนานนี้มันสูงมันกินกับตัวนั้นหลายอยู่นี่ ลงมาตัวนี้
กินนั่นน่ะบ่ทอนั่น
เอาเก้าอี้ไปล่ะ
เอาอีหยังคือ
เก้าอี้อยู่ว่างพุ่น
เป่าผม
อีน่ะ อีน่ะ อีน่ะ
เออ
ฮ้อนล่ะ
อะไรเด้อโนรันเด้อ เป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไร
อ้าวเธอจะเอาอะไรไหมเนี่ย ฮะ
อ๋อรอบหมุนกลับไปก็หน่อย
วิ่นล่ะยิ้มได้แม่อยู่ไกลได้ก็เห็นติว่า เออ
มอเตอร์ไซค์เอาไปจอดคุณก็ดี มองขึ้น ผมหมูกูเหม็นผมขยะแม่ถือล่ะ
ยายยังบ่มีแนวอยู่เด้อก็ยาย
นี่
ไม่ม่อน ก็สิได้ใส่อีกว่าผ้าพื้นแดงพื้นเขียวนี่
อิหยัง
เนี่ยพื้นเขียวนี่ ก็สิเมียนซะแล้ว
อิหยัง อิหยัง
ก็สิเมียนเป็นระ
เห็นดอกสาบแล้วน้อยอันใดก็ได้ ไม่ได้สิไป นั่นมันกระดอกกระเดีย นั่นปูนมัน เหนียวมันมาลงมันเดี๋ยวเมื่อขี้ขึ้นนี่
โอ้ไปนั่ง คน นั่ง เราไปคนไปนั่ง
นี่สิไปนำกันสิบัด
ไปรวดไปรวด
มีแอน้ำเขาเนาะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เออ
เขียวนั่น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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพุ่นพุ่นพอมาเอารถมาอยู่
นั่นนั่นนั่นคำว่านั่ง
พาไปอยู่พาไปอยู่
นั่นคำว่านั่งคนต้องเป็นไล่ตั้งเนี่ยคำว่านั่ง
นั่นนั่นพอมาเอารถมาอยู่นั่นนั่นพอมาเอารถมาแล้วนั่น
คำว่านั่งคนต้องเป็นไล่ตั้งเลยนี่
พอมาเอารถมา
ไอ้มอดฟางมัน
กิ๊ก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 
ฟางมันยาวบ่ฟางบ่ถอดออกเลย
กิ๊ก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 ว่าเถอะ
ถอดออกหมดแล้ว
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
เดี๋ยวแต่อยู่
บ่
กิ๊กกิ๊ก
หัน
เป็นกี่ดีอยู่นั่นไหม
กิ๊กกิ๊ก
เดี๋ยวแต่กี้ดีอยู่หันละ
กิ๊ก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 ว่าเถอะกิ๊กกิ๊ก เออกิ๊ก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 มาเจอ กิ๊กกิ๊ก
มันก็ของเฮ็ดงามภาษาละติ
เอาเถอะกิ๊กกิ๊กเลย กิ๊กเลยมาเถอะ อย่างก็มึงอยู่แก้มของกัน
ปัดงามสิหน่อย
ไม่
ปัดให้แฟนครับบัด
นี่พอปิดประตูเขาเนี่ยพ่อแม่มาปิดประตู
นี่เกิดเลย
มันจะก้อมันได้อีกกันคุณนั่งนั่น
ของอันนี้
เนี่ย
ก็ตั้งฐานไว้เลย
ก้อทั้งขางเลยสองก้อน
ไปโลนนะไม่ข้าวหน้า
เอา ฟังนาแล้วละ
ลูกเขามูนี่เนาะลูกเขามูนี่ไม่เป็นไม่รู้
ทำความสะอาดมันก็ว่าสกปรกตัว